นายวุฒิชัยโสรัม กล่าวตามนะครับ ขอถวายสัตย์ปฏิญาณ ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ ต่อหน้าพระภิกษุสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สิงสถิตบริเวณหอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลบัวทอง ข้อที่หนึ่ง ข้าพเจ้า จะจงรักภักดี ต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และจะเทิดทูน และรักษาไว้ ซึ่งการประกอบซึ่งการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้อสอง ข้าพเจ้า จะประพฤติตนเป็นคนดี จะเว้นความชั่ว และเกรงกลัวต่อบาป จะรักษาศีลห้า หรือปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนา ข้อสาม ข้าพเจ้า จะบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ ต่อตนเอง ต่อครอบครัว ต่อชุมชน และสังคม ด้วยสติปัญญา กำลังความสามารถ และให้ความร่วมมือ ต่อส่วนรวมและอย่างเต็มที่ต่อส่วนรวมอย่างเต็มที่ ข้อสี่ ข้าพเจ้า จะลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ เก็บออมเงิน และดำเนินชีวิต ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และส่งเสริมความรวมกลุ่ม